الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كافنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كافنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีมร็อบบิศเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ให้ชีวิตเรายังมีชีวิตอยู่นะครับเพื่อที่เรานั้นจะกอบโกยเพื่อปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่อพระผู้เป็นเจ้านั่นเองเป็นไงกันบ้างครับในการเรียนออนไลน์ นะครับก็ครูอยากให้นักเรียนนะครับใส่ความตั้งใจ ไว้ทุกอย่างนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าจะได้รับความสำเร็จส่วนหนึ่งก็คือการที่เรานั้นมีการตั้งใจนั่นเองนะครับอ่าครูขอแนะนำชื่อครูอีกรอบนึงนะครับครูชื่อครูฮัมดานมะฮัมมัดนะครับวิชาที่ครูรับผิดชอบนั่นก็คือวิชาอากีดะห์เกี่ยวพูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอันอิสลามนั่นเองก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ วิชาอากีดะห์ในบทที่สองในวันนี้นะครับเพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับยกมือทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดครูนะครับอ่านดูอานะครับนักเรียนก็ต้องบอกว่าอามีนนะครับเพื่อที่จะให้ดูอาของเรานั้นถูกตอบรับเป็นดูอาก่อนที่เราจะเรียนนะครับให้เราอ่านดูอาตอนนี้สำหรับนักเรียนที่นะครับสามารถอ่านได้ก็อ่านตามครูเลยนะครับอ่านไม่ได้ก็กล่าวอามีนนะครับ อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มิลคอซาอินี บิเราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มิลคอซาอินีบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนนะครับนี่คือดูอาก่อนที่เราจะเข้านะครับเนื้อหาในการเรียนในวันนี้นะครับอ้าวนะครับมาดูเนื้อหาในการที่จะเรียนวันนี้นั่นคือนะครับบทที่สองนะครับบทแรกเราได้เรียนแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการศรัทธาในอิสลามวันนี้เราจะมานะครับมาเรียนบทที่สองเรื่องของประเภทของเตาฮีดนะครับเอาเรามาดูเนื้อหากันนะครับ เขาบอกว่านะครับ บทที่สองประเภทของเตาฮีดอ่าวันนี้เราจะเรียนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเตาฮีดนะครับประเภทของเตาฮีดนะครับ ประเภทของเตาฮีดนะครับบทที่สองนะครับประเภทของเตาฮีด อ่าเรามาเข้าใจคำว่าเตาฮีดก่อนเตาฮีดคืออะไรครับหนึ่ง คำว่าเตาฮีดคืออะไรครับเตาฮีดก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ นะครับเตาฮีดก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ อันหมายความว่า เราต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตาลาองค์เดียวอัลลอฮ์ไม่มีสองอัลลอฮ์ไม่มีสามนี่แหละเขาว่าเตาฮีดเตาฮีดหมายความว่าเราต้องเชื่อมั่นศรัทธาว่าอัลลอฮ์องค์เดียวนะครับนี่คือความหมายเตาฮีดนะครับเดี๋ยวนักเรียนเจอที่ไหนเนี่ยเขาพูดว่าเตาฮีดนักเรียนต้อง นะครับรู้เลยอ๋อเตาฮีดก็คือต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์องค์เดียว สองนะครับเตาฮีดคืออะไรอัลลอฮ์ทรงเอกะ นะครับอัลลอฮ์มีทรงเอกะในด้านซาตด้านซาตก็คือคุณลักษณะตัวตนของอัลลอฮ์ตัวตนของอัลลอฮ์ก็มีนะครับตัวตนเดียวไม่มีสองไม่มีสามนะครับคุณลักษณะของอัลลอฮ์นะครับนี่แหละก็คือเข้าในคุณลักษณะของอัลลอฮ์คำว่าเตาฮีด นะครับต่อไปและการกระทำของอัลลอฮ์ นะครับนี่แหละเข้าความหมายคำว่าเตาฮีดก็คืออัลลอฮ์ทรงเอกะในด้านซาตนะครับอันหมายความว่าอัลลอฮ์เนี่ยนะครับตัวตนของอัลลอฮ์มีแค่ซาตเดียวคุณลักษณะของอัลลอฮ์ก็มีแค่ลักษณะเดียวนะครับและการกระทำของอัลลอฮ์ก็มีแค่การกระทำเดียวเช่นการกระทำของอัลลอฮ์ยกตัวอย่างเช่นอัลลอฮ์สร้างโลกนี้นะครับอัลลอฮ์ไม่ต้องการผู้ช่วย นะครับอัลลอฮ์สร้างนะครับด้วยกับตัวตนของอัลลอฮ์ตะอาลาเองอัลกิยามุบินนัฟซีอัลลอฮ์ตะอาลาทรงดำรงด้วยพระองค์เองนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนะครับไม่ต้องการผู้ช่วยนั่นเองนะครับเพราะอัลลอฮ์ตะอาลามีสิฟัตอะไรครับอัลกุดรอตุอัลลอฮ์มีความสามารถแต่มนุษย์นะครับจะสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับ เอ่อจะทำคนเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นบ้านหลังใหญ่ก็คงนะครับไม่ได้มันก็ต้องมีผู้ช่วยแต่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างโลกเนี่ยการกระทำของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ต้องการผู้ช่วยนะครับเพราะอัลลอฮ์ตะอาลามีความสามารถอยู่แล้วนะครับอัลกิยามุบินนัฟซีอัลลอฮ์ตะอาลาทรงดำรงด้วยพระองค์เองอัลลอฮ์ตะอาลานั่นเอง ต่อไปนะครับ ข้อสามคำว่าเตาฮีดคืออะไรครับเราต้องเชื่อมั่นนะครับนะครับ เราต้องเชื่อมั่นในความเอกะของอัลลอฮ์ ความเอกะของอัลลอฮ์ไงเราต้องศรัทธาในหัวใจของเราปากที่เราพูดเนี่ยนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าอัลลอฮ์ตาลามีแค่องค์เดียวอัลลอฮ์ไม่มีสองอัลลอฮ์ไม่มีสามและอัลลอฮ์ไม่มีภรรยาและบุตรด้วยนะครับอัลลอฮ์ตาลาก็ไม่มีพ่อแม่ด้วยนะครับสุเราะห์อัลอิคลาสนะครับที่บอกอัลลัมยาลิดวะลัมยูลัดที่เรารู้กันก็คือสุเราะห์กุลฮุอัลลอฮ์ครับอัลลอฮ์ตาลานะครับไม่มีผู้ผู้กำเนิดและก็ถูกกำเนิดด้วยนะครับนั่นเองนี่ก็คือความหมายของว่าเตาฮีดอ่ะเรามาดูครับเตาฮีดมีอยู่กี่ประเภท เตาฮีดเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเตาฮีด รูบูบิยะห์ นะครับหนึ่งเตาฮีดรูบูบิยะห์ นะครับ สอง เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาต เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาต สาม เตาฮีดอูลูฮิยะห์นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเรียนกันครับความหมายเตาฮีดรูบูบิยะห์คืออะไรเตาฮีดอัสมาวัสซิฟาตคืออะไรและก็เตาฮีดอูลูฮิยะห์คืออะไรอ้าวเรามาทวนกันอีกรอบนึงครับ เกี่ยวกับความหมายของเตาฮีดและประเภทเตาฮีดเตาฮีดคืออะไรครับคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์อันหมายความเอกภาพหมายความว่าเราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์องเดียว สองอัลลอฮ์ทรงเอกะด้านซาตคุณลักษณะและการกระทำของอัลลอฮ์ซาตของอัลลอฮ์ตะอาลาก็มีตัวตนเดียวคุณลักษณะของอัลลอฮ์ตะอาลาก็มีแค่คุณลักษณะเดียวและการกระทำของอัลลอฮ์ก็มีการกระทำเดียวนั่นเอง นะครับต่อไปเราต้องเชื่อมั่นในความเอกะของอัลลอฮ์เชื่อมั่นในความว่าอัลลอฮ์ตะอาลานะครับเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีแค่องค์เดียว เตาฮีดมีอยู่สามประเภทหนึ่งเตาฮีดรูบูบิยะห์เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาตแล้วก็เตาฮีดอูลูฮิยะห์นะครับครูขอจบไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเรามาต่อกันนะครับเกี่ยวกับความหมายเตาฮีดทั้งสามประเภทครูขอจบไว้เท่านี้นะครับขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับและเอาในสิ่งที่ครูได้สอนวันนี้นะครับไปสอนและก็ไปบอกผู้อื่นด้วยนะครับ ขอจบไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์